ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ Epitizer นะครับอยู่กับ TurtleCraft เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มทำโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าก็วันนี้จะมาทำแค่เบื้องต้นกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาทำที่พัก เอ็น พี ซี แล้วก็ทำรางรถไฟย้าย เอ็น พี ซี มาจากฟาร์ม เอ็น พี ซี ฝั่งซ้ายมือนะครับ นะตรงนู้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นทะเลทรายที่เราได้มาหานะครับก็จริงๆเราก็เคยมาแล้วแหละครับผมแต่ก็มันเป็นพื้นที่ที่กว้างดีนะครับแล้วก็ไกลจากความเจริญพอสมควรนะครับมันก็จะทำให้เราไม่แหลกนั่นเองนะฮะถ้าทำใกล้กันมันก็จะแหลกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำที่นี่กันเลยนะฮะก็โอเคครับวันนี้หน้าที่ของแต่ละของผมนะครับก็คือการทำที่พัก เอ็น พี ซี นะครับส่วนของ Overbrave นะครับก็คือการต่อรางรถไฟหรือว่าก็เอ้ยก็คือต่อทางนะครับต่อทางรถไฟนะครับแต่ส่วนรางรถไฟเดี๋ยวค่อยมาช่วยกันทีหลังนะครับผมโอเคครับคือผมเล็งพื้นที่ไว้แล้วนะครับก็คือแถวๆนี้นะครับผมพื้นที่นะครับให้สร้างได้นะครับเพราะมันกว้างพอสมควรเลยแล้วก็โปร่งด้วยนะครับจะได้แบบตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับถ้านึกไม่ออกว่าเราอยู่ฝั่งไหนกันนะครับเราเรามาจากตรงไหนกันนะครับผมโอเค ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราจะทำฟาร์มเหล็กกันนั่นเองนะครับผมได้เตรียมถางพื้นที่กับ Overbrave นะครับผม นะก็ตัวเตรียมตรงนี้ตรงนู้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมทำนะครับเป็น Nether Link นะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่เราทำจุดพัก เอ็น พี ซี นั่นเองนะฮะก็ถามว่ามันกว้างไหมมันก็กว้างพอสมควรนะครับเอาไว้ใช้อะไรได้เลยนะฮะมันก็บางทีบางอาจจะมี iron golem เกิดตรงพื้นอะไรเงี้ยเราจะได้แบบจูงมันแล้วก็ลากลงลาวาเลยนะครับนะเป็นการเคลียร์ไปในตัวนะครับซึ่งถ้าเป็นพื้นที่อุขะนะครับแน่นอนว่ามันลากยากเหลือเกินนะครับ อ่าแล้วไปไหนนะ ไปซะแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับว่าเรามาจากทางไหนกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นสถานีที่สามนะครับส่วนข้างหน้าเราจะเป็นสถานีที่สองนั่นคือฟาร์ม เอ็น พี ซี ของเรานั่นเองนะฮะ ไปกันเลยนี่ครับมันจะแยกมาตรงนี้นั่นเองครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับตรงตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านของเรานะครับก็คือไปตรงนู้นนะครับแต่ว่าเราไม่อยากไปครับเพราะว่าตรงนี้ตอนนี้มันกระตุกพอสมควรเลยนะครับผม นะเนื่องจากมี เอ็น พี ซี อยู่ในปราสาทนะมันกำลังทำงานกันอยู่นะ แต่ก็ไม่เข้าใจไหมครับว่าทำไมตรงนี้ไม่ค่อยแหลกเหมือนปราสาท โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ นี่ฮะนี่คือ เอ็น พี ซี ชาวนาทั้งหลายนะครับผมได้เพาะพันธุ์มันใหม่นะครับก็จะสังเกตว่ามีเด็กๆวิ่งว่อนเลยนะครับผม เห็นไหม ก็คือไอเด็กๆพวกนี้จะเป็นตัวแทนของพวกที่ไปฝั่งปราสาทนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นไว้ฆ่า iron golem ชั่วคราวนะครับแต่ว่าเอาออกมาไม่ได้บางทีนะครับ บางทีก็จะจูงเข้ามานะครับจูงเข้ามาตรงนี้แล้วก็ลงลาวาไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้โอเวฟเขาทำงานนะครับผม โอเคครับผม พอเรามีการลิงก์แบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเข้าออก Nether นะครับ บางทีการเข้าออก Nether อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะคอมไม่ดีนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมไอ้ภูมินั่นเองนะครับ เน็ตไม่ดีนั่นเอง ก็เดี๋ยวตรงไปจะเป็น Ocean Monument นะครับ ผมก็ไว้ทำทีหลังแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาครับ มันต้องทำอะไรทีละอย่างก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว โอเวอร์บราวเวครับ โอเวอร์บาวีครับ รบกวนต่อมาได้เลยครับ ต่อบล็อกมาได้เลยฮะ ก็บล็อกที่จะต่อเป็นทางรถไฟเราจะใช้บล็อก sandstone นะ เพราะว่ามันทุบง่ายแล้วก็หาง่ายด้วยนั่นเองนะฮะ ก็คือเน้นทุบง่ายไว้ก่อนนะครับ เวลาทุบแบบทิ้งมันจะได้แบบปรืดปรืดเลยนะฮะ ถามว่าง่ายมากไหมมันก็สุดๆไปเลยแหละครับ ผมจะสาธิตให้ดูไหมล่ะนะ ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตรงไหนมี sandstone บ้างเอ่ย เออโอเค ตรงนี้นะครับ อ่ะ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็น sandstone นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันง่ายต่อการแบบทุบทิ้งนั่นเองนะครับ โอเคครับ จริงๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากผู้เล่น Minecraft ก็จะเป็นผู้เล่นเก่าๆเท่านั้นแหละนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ผมได้เตรียมอิฐอะไรอย่างนี้มาไว้แล้ว ทำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ต่อไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แล้วก็วางนี้หนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไม่ต้องคำนวณแล้ว เพราะว่าเรามีไกด์ฝั่งนู้นแล้วนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ นะ ก็ถ้ามันดังไปหรือเบาไปนะครับ หรือว่าแปลกๆไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเลื่อนไมค์ตลอดเวลานั่นเองนะครับ โอเค จริงๆเราทำง่ายพอสมควรเลยนะ ง่ายกว่า Overbrave อีก <laughs> เออ โอเคครับ เอ่อ เอ็น พี ซี จำนวน เอ็น พี ซี ที่เราจะย้ายมานะครับ เราจะย้ายเป็นจำนวนเกือบหกสิบตัวเลยนั่นเอง หรือว่าหกสิบกว่าตัวนั่นแหละนะครับ เอามาไว้ก่อนนะครับ เผื่อได้ใช้เยอะ เราจะทำ เอ็น พี ซี เอ้ย เราทำฟาร์มเหล็กเก้าฟาร์มนะครับ เพราะฟาร์มเดียวผมคิดว่าไม่น่าพอสำหรับการใช้งานสี่คนนะครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็วางกระจกล้อมครับ โบะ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  อ้าว ผิด จริงๆผมว่าผมทำง่ายมากเลยนะเนี่ย ทำง่ายกว่าโอเวอร์เบฟอีกนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ดูดิ ดูดิครับ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แซกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้แซก
อ่ะ
อ่า นี่แล้วกัน ช่วยทำรางรถไฟอะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เรารอโอเวอร์เบฟมาไหม หรือว่าเราจะไปช่วยโอเวอร์เบฟ ผมว่าไปช่วยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมีรางรถไฟในตัวพอดีเลยนะ โอเค เราต้องเดินทางอีกแล้วแล้วครับท่านผู้ชม เพราะเรารู้สึกว่าเราทำตรงนี้เร็วมากเลย ไป ไป วิ่งครับ โอ้มันกว้างมากเลยครับ กว่าจะวิ่งถึงที่แต่ละที่นี่คือแบบโอ้โห ใช้เวลาแบบสิบกว่าวิเลยทีเดียวนะครับ เผาผลาญชีวิตขั้นสุดนะครับผม เผาผลาญเวลาชีวิตขั้นสุดเลยครับเซิร์ฟนี้บอกเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหา Overwave หน่อยนะครับ ไม่รู้เขาว่าต่อถึงไหนแล้วตอนนี้ หรือว่าอาจจะยังไม่ต่อหรือว่าต่อแล้ว งงมากโอ้โอ้
โอ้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 
อ้าอ้าโอ้โหการจราจรครับ traffic traffic jam รถติดครับ ให้ดูซิต่อทางเป็นโอ้โหต่อได้ไกลมากครับพี่น้องท่านผู้ชมชาวไทยนะครับวันนี้วูดดี้ที่เปลี่ยนไปแล้วโอ้ยไม่ใช่ละ ไหนดูซิ หืมโอเค ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับ ไม่มีปัญหา
อืม
อืมโอเวอร์บลาเว่ครับผมมีวิธีนะครับผมมีวิธีที่แบบไม่ต้องให้ เอ็น พี ซี มันสามารถออกไปได้นะฮะ ผมมีวิธีครับทำอย่างนี้ฮะแต่ดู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 
อ่าก็ได้
ผมเพราะผมทำจากเซิร์ฟเก่าอยู่นะนี่นี่นี่ เอ็น พี ซี มันจะได้เดินออกไม่ได้ไงแต่จะมีเราแบบที่เราเดินออกได้ แต่ว่าก็จะเสียอย่างหนึ่งก็คือ เอ็น พี ซี ตัวเล็กมันสามารถออกได้นั่นเองนะครับ นะฮะ โบ โอเคครับผมดู เอ็น พี ซี ตัวเล็กมันไม่น่าจะดื้อขนาดนั้นมั้ง ไม่รู้ดิ เดานิสัยไม่ได้เลย อ่าตรงนี้เป็น power rail แล้วกันนะครับโอ้โห โอ้โหเร็วมากเมื่อกี้ ตามองไม่ทันนะครับตามองไม่ทันเดี๋ยวขอใช้บล็อกอะไรก็ได้อุดไปก่อนนะ โอ้ โคตรเร็วเลยเมื่อกี้นะครับนี่บอกแล้วครับมันทำลายง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับผม เอ่อตรงนี้ผมว่าเอาออกก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่เอาเอา ใช้เป็นไอ้บล็อกนี้แทนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนดิ อ้าวไม่มีเหรอ อ่ะไม่มีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีแต่เราก็ทำได้จำไม่ได้แล้วสูตรครับประมาณนี้ป่ะอ่ะอย่างนี้ครับประตูรั้วไม้โอ๊กของเราพระเอกของเรานั่นเองครับในงานนี้เราต้องใช้เขาเยอะมากเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ครับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่ง ชึบชึบ เพื่อกันตัวเด็กออกนั่นเอง เฮ้ยแต่ว่า ตัวนี้ก็ต้องกันแล้วนี่หว่าแล้วผมทุบออกทำไมเนี่ยเออนี่อย่างนี้นะฮะ นี่เลย นะครับ
เจ๋ง
แบบนี้แบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ เอ็น พี ซี มันแบบไปได้แบบ โดยที่ไม่ต้องให้ เอ็น พี ซี แบบบางตัวที่มันกระโดดขึ้นมามันจะได้มันไม่ต้องออกได้นะครับผมนะ บางตัวมันอาจจะดื้อไงนะครับบางทีมีโอกาสมันก็เอาเลยนะครับตอนจังหวะนั้นอะ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้นะครับเห็นเป็น เอ ไอ อย่างเดียวไม่ได้นะครับเนี่ย มันดูมันทำงานด้วยคุณภาพจริงๆพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวรางรถไฟที่เราจะวางนะครับเราจะวางกันแบบนี้นะครับ อ๋อถ้าเราขโมยตัวมันธรรมดามันก็นี่ไปนะครับ เออเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราขโมยมันใช่ไหม เราต้องขโมยอย่างนี้ครับ นี่ครับวางรอบๆนี้เลยนะฮะ รอบแบบนี้เลยครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ใส่ power rail ทีหลังก็ได้นะ ชึบชึบอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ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  แบบนี้ครับผม แซกจะช่วยไหมช่วยก็
ช่วยช่วย
ไปช่วยต่อเอ้ยเอ้าแบงค์มันต่อรางรถไฟแล้วเหรอ แบงค์
ผมเทพอะ
อ๋ออ๋อผมนั่งรางรถไฟไม่ทันเดี๋ยวนะอย่าบอกนะใช้ power rail เยอะขนาดนี้เลย
ไม่
เออให้แบงค์ช่วยก็ได้เอ้ยให้ให้แซกช่วยก็ได้ไม่ต้องทำอย่างนั้น วางรถไฟเอ้ยวางทางไปมันจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาไง บางทีเราวางไป แบบทำไปวางไปมันก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ โอเคแล้วเราก็ล้อมอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ข้อเสียคือนะครับไอ้พวก monster นะครับพวกที่เป็น เอ ไอ ทั้งหลายเนี่ย มันจะไม่ชอบเดินทางแบบผ่านไอ้รางรถไฟเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม นะครับเจอรางรถไฟปุ๊บมันจะเลี้ยวหนีทันทีครับหรือไม่ก็ไม่เข้ามาหาเราเลยนะครับ อันนี้นี่จะเป็นอะไรที่แย่พอสมควรเลยนะ นะครับ อืมแบบนี้เลยกันนะครับโมเดลประมาณนี้ นะครับ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราวาง power rail กันหน่อยครับ อืมนี่แล้วกันนะครับนี่เลย power rail เราจะวางกันตรงไหนดีเอ่ย อืม เริ่มวางตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บเพื่อให้มันพุ่งพุ่งตรงไปนะครับแล้วก็ตรงนี้บูทมาหน่อยตรงนี้ที่หนึ่งครับ แล้วก็บูทมาตรงนี้มันก็จะขึ้นไปนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปึ๊บโอ้โหอ่ะบูทสองอันไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็บูทสองไป ปึ๊บปึ๊บ ตรงนู้นก็บูทสองตรงนี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องใช้หลักสูตรอะไรหรือเปล่าในการคำนวณการใช้ รถไฟนะครับแต่ว่าผมใช้ความรู้สึกของผมเองเลยนะครับในการทำนั่นเองนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วมันก็จะพุ่งไปตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เลือกเอาเลยครับว่าระยะมันจะประมาณไหนนะครับความเร็วมันอาจจะตกนะบางที โอเคก็จะพุ่งมาประมาณนี้นะครับ โอเค
โอ้
ก็คือไปด้านสองด้านนะสุดท้ายก็จะไปทะลุตรงนู้นอยู่ดีนะฮะนั่นเองนะครับผม นะ
เอ๊ะ
แต่ข้อเสียของไอ้แบบนี้ก็คือเราจะสามารถ พามันไปได้แค่ตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ตอนเช้ามันจะเดินเพ่นพ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนตอนกลางคืนมันจะนอนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ปลุกขึ้นมาแล้วก็ผลักรางใส่รางรถไฟอย่างนี้ได้นะครับ อ่า ก็คือง่ายนั่นเองนะ แต่ว่าพอ ตอนเช้านะครับ มันก็จะ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ มันก็จะ <laughs> เห็นไหมมันจะไปทำงานของมันนะครับ มันจะไม่มาอยู่กันตรงนี้ แล้วมาเสก iron golem ต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แล้วก็ มีการผสมพันธุ์กันอีกสุดยอดไปเลยครับ
มาแบงค์มาเลยทำทางให้
อ่าครับไป โอ้โหเมื่อกี้ถ้ากดพลาดนี่คือทะลุลงไปนะเนี่ย ระวังด้วยนะ เวลาใช้แบบ pickaxe ขุดนะ โอ้ อันนี้เว้นยาวไปปะเนี่ย เว้นยาวไปมั้ง
เชื่อผมผมเรียนมา
ใช่เหรอ
จบ
จบไปเลยครับ โอ้ไม่ต่อเลย โอ้หวังผิดหวังอ่ะ ดูดิ
จบ
จบกันเลย แซกระวังข้างๆ เนี่ย เรียบร้อย โดนยิงไปหนึ่งดอก สองดอก เรียบร้อยอีกดอกหนึ่ง
จบ
ทำไร ทำไร นี่ไง นี่ไง
เอาเป่ง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคแซกรู้ใช่ไหมว่าต้องต่อไปทางไหนนะ
เอา ไม่ครับ
อ้าวงั้นเดี๋ยว
ต้องต่อโค้งเหรอฮะ
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวมาตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะบอกให้หักมุมแล้วกัน
เอาล่างหน่อยฮะ
ตรง
อ่า แซกมาตก มา มาถือปอนตรงนี้
นี่คือการปล้นส่งรางมา
รางร้ายเหรอ
ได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 
เอา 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 เอารางพี่ไปก่อน เอารางพี่ก่อน
รางรถไฟเยอะ
มีแค่นี้แหละ มันไม่มีเยอะ
นี่คือการปล้นส่งมา
ถ้าไม่ ไม่พอก็ต้อง ไปคราฟเพิ่ม นั่นเองนะครับ วัฏจักรของ Minecraft อะไรไม่พอคราฟเพิ่ม
อะไรไม่พอเสก
โอเคครับ เป็นอะไรที่ฉลาดมาก แต่ว่าก็ นะ
ทำไม่ได้
มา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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงประมาณตรงไหนวะ
เอช
ตรง <laughs> แล้วผมอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ เขาจะมองเห็นผมไหมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้
โอ้
ต่อตรงนี้เลย มามา มาเลย มาเลย เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เลย
เย่
ชึบ ชึบ
ปุ๊บ
อ่า พอ นั่นแหละ แล้วก็ต่อ ต่อไปทางนี้เลย ตามมา ตามมาครับผม ทางนี้เลยนะฮะ นี่มันก็จะไปตรงนู้น นั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันพอหรือเปล่าวะไอ้แค่นั้นนะ เอ้ย หรือว่าต้องขยาย อืม น่าคิด น่าคิด โอเค ผมว่าขยายดีกว่านะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> มันดูแคบยังไงก็ไม่รู้นะครับ ขยายนิดนึงแล้วกันนะครับ เปิบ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  แช่ไปก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ย บอกเลย ขยายหน่อยขยายหน่อยซ้ายออกไปซ้ายออกไป ซ้ายออกไป อ่าพวกผมมี mending นี่เนี่ยเวลาจะซ่อมทีนึงนี่ล่า monster เป็นดงเลยนะครับ ก็แถวนี้แหละแถวนี้มันคือ World War ทรี นั่นเอง อ่าแซกแซกไม่ใช่แซก ต่อยาวมาต่อยาวมาทางนี้ตรงนี้เลย
โอ้
ปึ๊บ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  ต่อยาวมาแล้วก็ลงตรงสถาเอ้ยไม่ใช่สถานีสิ ลงตรงนี้แหละ ชุบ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  เอามาพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ อี พี หน้านะครับเราจะเริ่มทำโครงโครงของไอตัวนี้เลยนะครับ ไม่ก็เราอาจจะยังไม่ย้าย เอ็น พี ซี มาไว้ตอนนี้นะครับแต่เราทำไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราย้าย เอ็น พี ซี มาตอนนี้นะครับแล้วเราถ้าเราทำโครงปุ๊บอ่ะ ใช่ครับปัญหาของมันคือมันแหลกครับ มันจะบางทีมันอาจจะเดินสวนไปสวนมานะครับมันแหลกนั่นเองนะครับเราอาจจะย้ายทีหลังนะครับก็คือทำไว้ก่อนนั่นเองนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะลองดูว่าถ้าย้ายมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ อะไรที่มันทำง่ายผมก็จะไว้อันแรกเลยนะครับอันนี้ที่ทำยากๆเอาไว้ข้างหลังก่อน นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำทางออกของเรานิดนึงปึ๊บตรงนี้นะครับกระโดดได้สบายๆเลย นะครับไว้ทุกมุมนะครับแต่ เอ็ม พี ซี มันออกไม่ได้มันกระโดดไม่เป็นนะครับมันคำนวณในการกระโดดไม่เป็นนะครับ นั่นแหละครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้
เอ่ออยากฟังข่าวดีข่าวร้ายครับ
อย่าบอกนะทรายหมด อะไรเหรอ
อยากฟังข่าวดีข่าวร้าย
โอเคครับผมรู้ว่ารางรถไฟหมด
ไม่ใช่
อะไร
ข่าวดีคือใกล้ถึงแล้ว
โอเคข่าวร้ายคือ
ข่าวร้ายคือ
รางรถไฟหมด
นั่นแหละผมรู้นะว่ารางรถไฟหมด
เฮ้ยมันมันไม่มันคนละเรื่อง
แซกแซกแซกเดี๋ยวก่อนนะทำอะไรนะ
ผมอยากได้บล็อก
อ๋อ อ๋อเอาอันนี้ดิในเนี่ยใน นี่มีเยอะ เอาไปคราฟเอา
ในมีตกเลย
ลองหาดูเอาไปคราฟเอาทรายไปคราฟ
จัดไป
อืมแล้วไฟหมดเลย อืม เป็นอะไรที่เครียดเหมือนกันนะเนี่ยถึงไหนมันต่อได้ถึงไหนแล้ว
อืม ทางเลี้ยว
ทางเลี้ยวใช่ไหมก็น่าจะใช้อีกประมาณสักสองสามชุดน่าจะถึงแล้วล่ะ แซกแซกพี่ว่าไม่ต้องทำเพิ่มเลยนะ ไอ้แบงค์มันมาตรงนี้แล้ว
อืม ถึงแล้วเหรอ
อืมโรงเรียนอยู่
เอาไม่ทำนะไม่ไม่ทำทางแบบ
โอ้
มันบันไดขึ้นเลย เนี่ย
เนี่ย
ไม่ต้องมาอย่างนี้ไม่เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า จะได้เป็นแบบนี้ไงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ
รางรถไฟที่ว่านี่คือรางรถไฟแบบไหนอะ
รางรถไฟธรรมดากับ power rail รางรถไฟธรรมดาแบบ ชุดชุดเอ้ยธรรมดาแบบสองชุดแล้วก็ power rail อ่ะเป็นแบบหนึ่งชุด ก็ได้ประมาณนั้นแหละ คือผมคราฟทองมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันอยู่บ้านไงขี้เกียจไปเอาครับหรือว่าผมต้องคัดอีกแล้วเหรอต้องคัดอีกแล้วเหรอ ผมต้องคัดเลยใช่ไหมครับ ผมว่าผมต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับโอเคครับงั้นผมขอคัดกันเลยนะครับผมบ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชมผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเข้ารางรถไฟนะครับสี่ชุดค้ามาเกินครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราไว้ใช้กับฟาร์มเหล็กเราก็ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มอ่าให้คนอื่นวาง power rail แล้วกันนะผมขี้เกียจวางว่าไอ้แบงค์มันคำนวณ power rail นะครับให้ไอ้แบงค์มันคำนวณเอา ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะ พอรู้ไหมแบงค์เท่าไหร่นะไม่ไม่รู้อ่ะหรือว่าทำ
คำตอบ
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
คำตอบที่ได้คือ ทำมั่วๆได้ไหมก็ได้
โอเคครับตอนนี้เราได้
เอาโอเวอร์เรลมาฝาก
ต่อเราได้ต่อรางรถไฟแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ Overwave จัดการเรื่อง ทำไอ้ power rail แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผมนะเพื่อที่จะไป ทำการรอย้ายนั่นเองนะครับรอย้าย เอ็น พี ซี ฮะ ไป เอาให้ผมขึ้นยากขึ้นเย็นจังฮะเอาเฮ้ยรถไฟหนีผมเฮ้ยบ้านะ เอ้ย ไปไหนแล้วคนจะนั่งเนี่ยไปครับ go อ๋อนี่ครับอาจจะไม่เร็วเท่าข้างบนนะครับแสงนกแถมแบบเสียงหนวกหูมากเลยนะครับเสียงอะไรวะเสียงมันคือเสียงอะไรมันคือเสียงสิ่งมีชีวิตนะครับบอกไว้เลยนะเสียงรถไฟคือเสียงสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคครับผมเพิ่งรู้มันคือสิ่งมีชีวิต เพ <laughs> ราะมันมี hitbox นั่นเองนะฮะ วางเสร็จแล้วบอกด้วยนะจะได้ย้ายไปตัวหนึ่งนะครับเราจะย้ายสักหกตัวนะครับไปไว้ก่อนนะครับฟาร์มแรก แต่ว่าถ้าเราย้ายกันตอนนี้น่าจะเสียเวลาครับเดี๋ยวผมขอย้ายสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
พร้อมหรือยัง
มาให้หมด
เอาพร้อมหรือยังล่ะ ฝั่งเราโน้นอะ
พร้อมเลย
พร้อมแล้วใช่ไหม อ่าโอเคผมผมกำลังจะเอา เอ็ม พี ซี ไป โอ้ยนั่งกันแล้วเอ้ยไปขึ้นไปเลยโอเคครับไปแล้วตัวหนึ่ง รอรับเลยนะครับรอรับเลยเป็นชาวนานะครับอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับความสูงเตี้ยกว่าเรานิดนึงนะฮะแล้วมันสูงเท่าเราวะ แล้วใครมันส่งร้านไอ้นี่มาวะเนี่ย เราต้องผลักเข้าไปก่อนนะครับให้มันถึง power rail นะครับมันจะได้เคลื่อนที่ มันอยู่ไกลนะมันอยู่ห่างกันนะเพราะฉะนั้นต้องผลักยาวหน่อยโอเคครับไปแล้ว อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราไม่ต้องวิ่งตามก็ได้จริงๆเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ดีกว่าครับน่าจะเร็วกว่าเยอะเลย แต่ผมไม่มีเรือดิ ไม่มีเรือทำไงดี ไม่มีเรือเราก็ต้อง
เรืออยู่ด้านบนครับ
โอเค ถ้าอยู่ข้างบนจะได้ใช้ ฟึบปึ๊บ นี่ไงฮะ เรืออยู่ในกล่อง อ่า ไปครับ go to สถานีสามครับ the the third station นะครับ ชุ่ม ถึงยัง โอเคครับ ผมเห็นหัวแวบๆเมื่อกี้หัวเหม่งๆประกายแสงนะครับ ที่โดนบังด้วยหมวกฟางครับผม มูกิวาราโบชินะครับ โอเค เอ บี ซี สวัสดี เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกบล็อกอาชีพบล็อกที่นอนมาวางไว้ชั่วคราวอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่กันอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ ส่วนใครที่อยากติดตามหรือว่าอยากดูพวกเราบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดติดตาม Subscribe อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ community นะครับของเราได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีคนรู้จักกันแพร่หลายนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ช่วยกันนะผมเป็นการช่วยผมทางอ้อมนั่นเองครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ